คนคือบ่มี
โคกคือสว่าง อืมตอนนี้ก็ได้เวลา สวัสดีเด้อพี่น้อง ได้เวลาเทปูนแล้วพี่น้องเอ้ยบาน เทปูนแล้วเขาก็ยังเหลือแต่แอม แอมแล้วก็สามารถเอาหมูเข้ามาใส่ได้เลย เอาทีทางอะไรรถเดียวเนาะพี่น้องอีกสามให้มันได้สี่ มาใส่น้ำหมดเลยพอเลย
สบายดีสบายดีพี่น้อง
อาบน้ำแล้วเลยบ่คือมามาอีกให้มันเปียกสลูก
ไอ้มาจบเรียบร้อย
หืม
มาจบเรียบร้อย
อืม
อันนี้เสียงว่าอันนี้กับ
อืม เจ้ามายืนเฮ็ดหยังอยู่ในนี้ ตอนนี้ สังกะสีของบ่าวไวมุงแล้วเบิดแล้วเนาะ มุงแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วตอนนี้เนาะ อืม สิเป็นหวัดแล้วเนาะอย่าไปยืนใกล้หัน เอามานอกพี่ยุ่งจังบ่กิน
อาชีพไรดอกนะ โอ้ โห
ปูนกับอัน
ใช่แล้วก็หิน
ทรายก็แม่นเพิ่นผสมกันแล้วแหล้วเนาะ
แล้วก็หินน้ำฝน
ป่านนี้เพิ่นก็เอาหินมาเนาะ
ใส่ แล้วก็บันนี้ก็น้ำจ้าขี่ปืนติ้วติ้ว
วันนี้เอาน้ำใส่ติ แม่มองพอไหวบ่ อ้าวไก่มันแหงเซ่มันปบนะ
ไก่เรือไก่เรือไก่หางเรือเนาะ การห้อยอีกหลายเนาะ ให้น้องวิ เมื่อยบ่
ว้าวกินหินใหญ่
อืมประมาณ
ดินดินจากโหลด
สาม คนหนึ่งชายสี่ เออ นะดินกับทรายไง สามดินสี ปูนสอบหนึ่ง เบิ่งตามสูตรมันสนอกพี่น้องเอ้ยเห็นขั้นแนะนำในกระสอบ เราก็เคยเห็ดเนาะ
เบิ่งอะ
อ่านลงสอบเอา
เบิ่งในสูตรกระสอบมัน
เออ
ตอนนี้ หินจะได้ยักรถเลย
อะไรสอง ตัวที่สามสิบแนวนี้แหละ สีบริแอบเลย
พูดหมดหนึ่ง ได้ก็สองหนึ่ง
ตัก มึงถอนกันดิ
ตอนนี้ว่าไว้ก็กำลังผสม
น้ำใส่ก็คือน้ำ
ผสมน้ำใส่ เอาเอาสีน้ำใส่ในเรือผ้า
บอกแล้วเนาะ
ไม่ตัวนั้นคือมึงอายุ
เออ
หมอเอามาเลย เอาไว้ทำอะไรหรือ
อะไร เออ ไม่เอาอย่างนี้
เรียกล่ะ เอามานอกพี่ลุง ตอนนี้กำลัง เสน้ำบ่ว่าไว้
อืม
กำลังมาน้ำ
หา
ครั้งแรกที่บ่าวไว้สิเทพื้นเนาะ
แม่น
บ่าวไว้ก็ยังเทพื้นบ่เป็นเนาะ
เป็นไม่ได้ปล่อย
ยังบ่เคยเทจักเทื่อบ่าวไว้ว่ะ
มันบกลง
ตอนนี้บ่าวไว้ก็มาน้ำสะก่อนเนาะ เจ้าล่างล่างในเด้อผ้า ยันเจ้าลืมสะดอกว่า ถือผ้าอยู่ในกับตัง
เจ็บยังอีพ่อ
อืม
Sorry, sorry, sorry.
บ่าวไวบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ ยังบ่เคยเคยเฮ็ดจักเทื่อนะ
แม่
อ๋อ
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก กันแบบครั้งใด
จะเอาปูนมา ใส่ค่อยนะ
งามแล้วเพราะว่าเริ่ม เพราะว่าเริ่มเห็ดเริ่มงาม
อืม ห้ามบ่
น้องวีบอกว่าครั้งแรกก็ยัง ดูดีขนาดนี้เลยน้องวี
ออกมาหย่องปูน ปูนที่บอกกล้าเจ้าบ่พอ
จักแล้ว
ลูกสาวเป็นห่วง ยันปูนกัด
เอามาพอไว้บ่ได้ ได้
คือบ่ใส่เกลือบุดลงบ่ คือบ่ใส่เกลือบุดลง
เพราะว่า บ่มีเกือบบูด เริ่มเกือลืมเกือบบูดไว้อยู่บ้านคำแหง เมื่อฮือให้ บ่าวไว้นะเมื่อฮือให้พี่น้องเอากระบูดเมื่อแล้วลืมไว้อยู่บ้านคำแหง เมื่อวังได้นี่ว่าสิเอา ก็ลืมอีกคือเก่า ก็เลยบ่มีเกิบ ได้เมื่ออีกรอบหนาพุ่นแหล้วยังสิเอา
เพราะว่าจะสั่งปูนสีหยอดเยี่ย
เอาหินลงมาแน่ อืม หินมาพอเอาหินมาใส่อีก
นี่ไง น้ำมันไหลเลย
คือไปกินเหรอเนาะ
น้ำมันไหล มันปูนมันจากละลาย
เอาลีกแล้วไหมลูกลีกแล้วไหม
หินมาใส่พอดีอ่ะ หินมาก่อน
แม่ปูนมันกันนะ เฮ้ยอย่าทำท่านกัน ว่าข้างหลัง ดีแล้ว เอาเห็นเนาะ
แนะนำบ่าวไว้ในเด้อพี่น้อง บ่าวไว้ว่ะ มือใหม่ยังหัดเนาะ ครั้งแรกที่เราสิ เทพื้นนะเนาะอันนี้นะแม่นบ่ ครั้งแรก บ่าวไว้ว่ายังเทบ่เป็นเลย มันแข็งอ่ะ อืม บ่าวไว้เอาน้ำเทลงบ่
<laughs> เห็นไหมพี่น้องเป็นอยู่มันเนี่ย
บ่าวไว้ว่ะ บ่าวไว้อยากบอกว่ายังบ่เป็นปานใดเลย มันก็สิออกมาแบบนี้เนาะบ่เคยเฮ็ดเด้ เพิ่นว่าเบิ่งในตาม ตามที่เพิ่นเบิ่งในกระสอบปูนนั่น หินสามสะเอ่อหินสี่ทรายสามเพิ่นน่ะ ต่อปูนสอบหนึ่งแล้วบาดนี้เพิ่นใส่นี่เท่าใดแล้ว
สาม มันก็ได้สี่สี่รถบ่แต่ว่ามันทางห้องพ่อที่ตุ้มที่เรานะพี่น้อง
โอ้ สีคือๆแน่น่ะได้บัดนี้
นี่ว่า
เห็นปูนแน่ ตอนไหนแต่บ่หินก็บ่คือปานใด
น้ำอีกก่อนพี่น้อง ตรงนี้มันจะติดขีด
แม่มันไม่เยอะ จ้ะ เลือกไปซื้อแม่ จะลืมอีกแล้ว ไม่ไม่ละ ไม่ ใช่สิ แล้วงูนะเห็นลม งูลายอยู่ มันเบิด มันจึงหนีไปและบอกตัวเองว่าฉันชอบของเธอ หนูทำได้เลยบอก
เป็นกำลังใจให้บ่าวไว้หน่อยเด้อพี่น้อง ก็ เพิ่นก็กำลังหาเฮ็ดใหม่เนาะก็ยังบ่คักปานใดเนาะ
ฉันชอบกระตัวที่
อืม นี่กันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไหม
แต่ว่าจะว่าว่าว่าให้มันค่อยไปทางนั้นแม่นบ่
อ่ะ
เมื่อไหร่หาเงิน
ให้มันค่อยไปทางนี้เพื่อสิล้างหมูขี้หมูไหลหั้นนะ แต่มันค่อยมาทางนี้หรือเปล่านะ
อืมเลยกำลังกวาดขึ้นมา
โอ้โห บางทีมันก็คือกันลืม
กวาดขึ้นมา
แล้วเขาก็เห็นตัวเฉยๆ
พอเพิ่นว่าให้มันค่อยไปทางนั้นเวลาเราล้างหมูให้มันไหลลงทางนั้นเนาะ
เอาเห็ดใส่กระโตคือหอมกลิ่นหอมเลยกับบักผมเขาก็อยากกินคือ แม่ค่ะ นี่ยังไงมันก็บ่งามมันนะ นะ มันก็หล่นลงเอง
เป็นกำลังใจให้บ่าวไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
เลยบอกหูเนาะ
คลิปนี้เฮาสิลาลงก่อนเนาะ
อาหาร
ให้บ่าวไว้เราพยายาม
แล้วลูก
เฮ็ดให้มันค่อยไปข้างนี้คือเก่าเนาะ
เอา
เพื่อที่จะให้มันไหลลงกอขาเนาะพี่น้อง
กูก็บ่เห็น เอา เอาไปยืน